เช็ดตัวลูกยังไงให้ไข้ลง สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ วันนี้นะคะหมอป๊อปจะมาคุยเรื่องของเทคนิคในการเช็ดตัวลูกให้ได้ผลนะคะอันที่หนึ่งนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ถอดเสื้อผ้าลูกออกให้หมดนะคะแล้วก็คลายผ้าออกนะคะแล้วปิดแอร์นะคะให้เปิดพัดลมควรที่จะให้พัดลมพัดไปทั่วๆนะคะให้อากาศในห้องนั้นถ่ายเทนะคะ การที่เราคลายผ้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นการที่ทำให้ร่างกายของเราแผ่รังสีความร้อนออกไปให้กับอากาศนะคะก็จะเป็นการช่วยระบายความร้อนได้นะคะซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นการที่จะช่วยให้ระบายความร้อนได้มากที่สุดนะคะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกไข้สูงหนาวสั่นเราไม่ควรห่มผ้านะทางที่ดีเราควรที่จะต้อง ถอดเสื้อผ้าลูกด้วยซ้ำนะคะเพื่อที่จะให้ระบายความร้อนได้ดีอันที่สองนะคะเรื่องของน้ำที่ใช้ในการเช็ดตัวนะคะควรจะเป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นนะคะ ไม่ควรที่จะใช้น้ำเย็นนะคะเพราะว่าจะทำให้เส้นเลือดของลูกนั้นหดตัวแล้วก็จะยิ่งทำให้เก็บกักความร้อนในร่างกายลูกก็จะมีอาการหนาวสั่นได้มากขึ้นนะคะสามนะคะเทคนิคในการเช็ดตัวนะคะก็แนะนำให้เช็ดตัวเนี่ยโดยใช้ผ้าขนหนูนะคะชุบน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดานะคะหลายๆผืนนะคะแล้วก็โปะไว้บริเวณที่สูญเสียความร้อนได้เยอะนะคะเช่นบริเวณศีรษะนะคะบริเวณที่มีเส้นเลือดใหญ่ต่างๆเช่นรักแร้ข้อพับต่างๆนะคะบริเวณหน้าอกบริเวณหลังนะคะถ้าเกิดว่า ผ้าเริ่มอุ่นเราก็เปลี่ยนด้านนะคะถ้าสมมุติว่าผ้าอุ่นทั้งผืนเราก็ชุบน้ำใหม่นะคะระยะเวลานะคะในการที่เราจะเช็ดตัวเนี่ยในการเปลี่ยนผ้าเนี่ยทุกๆ สามถึงห้า นาทีแล้วระยะเวลาโดยรวมในการเช็ดตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เทคนิคในการเช็ดตัวอีกข้อนึงนะคะก็คือการที่เช็ดย้อนรูขุมขนนะคะโดยการเช็ดจากส่วนปลายนะคะเข้าหากึ่งกลางลำตัวนะคะอันนี้ก็จะทำให้รูขุมขนเปิดนะคะแล้วก็ระบายความร้อนได้มากขึ้น อีกเทคนิคนึงนะคะที่คุณพ่อคุณแม่มักจะละเลยเนื่องด้วยว่าเรากลัวลูกเจ็บนะคะก็คือเราก็จะไปเช็ดตัวเบาๆนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะควรที่จะต้องเช็ดตัวแล้วลงน้ำหนักสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเพื่อที่จะทำให้รูขุมขนนั้นเปิดพอรูขุมขนเปิดเนี่ยก็จะทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยการเช็ดตัวที่ลงน้ำหนักก็จะทำให้เส้นเลือดหลอดเลือดต่างๆเนี่ยขยายตัวเร็วขึ้นก็จะทำให้ไข้ลงได้เร็วขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าในเด็กเล็กนะคะหกเดือนถึงหกปีเนี่ยมีสิทธิ์ชักได้จากไข้สูง สำหรับวันนี้นะคะหมอป๊อปก็ฝากไว้สามข้อนะคะอันที่หนึ่งนะคะปิดแอร์คลายผ้าเปิดพัดลมนะคะเวลาที่จะเช็ดตัวสองนะคะน้ำที่ใช้ก็คือน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นนะคะไม่ใช้น้ำเย็นและสามเทคนิคในการเช็ดตัวนะคะออกแรงนิดนึงนะคะแล้วก็เช็ดย้อนรูขุมขนนะคะอันนี้ก็จะทำให้ไข้ลงเร็วขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมอป๊อปฝากไว้เท่านี้นะคะพบกันคลิปหน้าขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกค่ะสวัสดีค่ะ